คือต้นอะไรผมก็ไม่รู้จักนะครับผม ต้นใหญ่แต่ที่สะดุดตาเวลาเดินมาเที่ยวป่าแถวนี้ ธรรมชาติแถวนี้ก็คือว่า มันจะมีปล่องเนี้ยอยู่นะ ในแต่ละปีเนี่ยผมผ่านตรงนี้มา หลังจากผมย้ายมาอยู่เชียงใหม่เนี่ย ตรงเนี้ยผมผ่านมาไม่ต่ำกว่า 3 ปีได้แล้ว ก็จะเห็นมันยาวขึ้นทีละนิด วันนี้มาดูอีกทีนึงก็ยาวขึ้นอีกมันแปลกดีนะ มองผิวๆเผินๆ เหมือนขนมโรตีที่แขกอบัง หรือคนที่เขาทำเป็นทอดใส่นมแล้วก็กินได้นะเหมือนเลยนะ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวชันโรงนะครับผม ก็ อันนี้มันบินมาเกาะ ที่นิ้วผมด้วยเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ แต่มันคงไม่กัดนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักพวกมันเท่าไหร่ นี่มันอยู่ข้างใน ทำรังมันอยู่นะ เข้าใจทำนี่ก็ความแปลกของสัตว์โลก ตัวน้อยๆ น่ารัก ส่วนข้างล่างนี้ก็เป็นปล่องอย่างนี้นะ โอ้นี่เหมือนจะหักลงมา รู้สึกว่าก่อนหน้านี้จะมีคนมาตัดหญ้าเคลียร์พื้นที่ใกล้ๆสวนลำไยของชาวบ้านแถวนี้นะครับ แล้วพอเขาตัดมาตรงนี้ โดนมันหักหล่นลงมา นี่นะ นี่ มันทำมาจากอะไรขอจับดูหน่อย นี่ โอ้ นี่ถ้ามันเอาขึ้นไปต่อได้มันก็คงจะไปต่อข้างบนเนาะ นี่ก็สรุปว่า จริงๆแล้วมันยาวขนาดนี้เลยนะนี่ เดี๋ยวผมดมกลิ่นมันหน่อยว่ากลิ่นเป็นไง ไม่ค่อยได้มีกลิ่นเท่าไหร่แปลกดี โอ้นี่อีก นี่ตรงนี้ก็หล่นตรงนี้ก็หล่น ก็มีการกระทบกระทั่งแล้วก็หล่นนะสรุปว่าจริงๆแล้วมันยาวมากเลยนะ ผมคิดว่านี่มันน่าจะยาวจากดูที่หล่นๆที่พื้นเนี่ยนะ มันคงจะยาวออกมาถึงนี่แล้วนะ แปลกดีแล้วมันจะทำยาวๆเพื่ออะไร แต่ข้างในมันก็ ผมก็มองเข้าไปไม่เห็นนะ จุดข้างในสุดอาจจะเป็นที่อยู่ของลูกๆมัน เป็นบ้านพวกมันนะ ผมจะซูมเข้าไป เท่าที่จะซูมได้ อันนี้รังของชันโรงนะครับผม ดูดิกล้องจะซูมได้ขนาดไหน แต่มันจะไม่ชัดเนาะ มองไม่เห็นข้างในต้องมีไฟส่อง เอาเป็นว่าเห็นได้ประมาณนี้ ข้างในก็อยู่กันหนาแน่น มือสั่นมือสั่นไม่มีขาตั้งกล้อง ประมาณนี้นะครับ พวกมันก็น่ารักดีนะ บางคนเขาก็เลี้ยงขายนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาไปทำอะไร ก็ให้มาดูเท่านี้ก่อนนะครับ ผมพาเที่ยวดูธรรมชาตินะ ก็ที่นี้อำเภอแม่แตง ตำบลบ้านเป้า จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ก็มีภูเขาอยู่รอบๆนะ ธรรมชาติอากาศสดชื่น ใครอยากมาอยู่แถวนี้ก็บอกได้แล้วกัน พาไปซื้อที่ <laughs> ช่องริโชคพามาดูป่องชันโรงที่อยู่รังชันโรงแต่เพียงนี้นะครับผม สวัสดีครับ เหมือนโรตีเลย เมื่อกี้ผมลองบีบมันดูนะ มันแตกนะ เดี๋ยวจะบีบให้ดูนะ ก็เนี่ยโอ้โห แตกหมดเลยไหม มันไม่ได้หนาแน่นอะไรมากนะครับผมเนี่ย ให้ดูมันเหมือนประมาณเป็นแป้งที่กรอบๆนะครับ ประมาณนั้นนะ โอเค ก็เอาไปเดี๋ยวก็คงจะแตกสลาย ให้ดูแต่เพียงนี้นะครับผม รังชันโรง